พิมพ์ใจกับตลาดวิเศษ พิมพ์ใจเด็กหญิงวัย7 ขวบสวมเสื้อยืดสีชมพูสดใสกับโปรงฟูฟ่องกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เธอชอบเก็บดอกไม้หลากสี และคุยกับผีเสื้อที่บินวนเวียนอยู่รอบตัว วันนี้เป็นวันที่อากาศดีเป็นพิเศษ แสงแดดอบอุ่นส่องกระทบใบหน้าเล็กๆ ของเธอทำให้ดวงตาเป็นประกาย พิมพ์ใจเดินลึกเข้าไปในสวนจนกระทั่งพบกับประตูเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ประตูนั้นทำจากไม้เก่าแก่ มีลวดลายแปลกตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน พิมพ์ใจรู้สึกตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็น เธอตัดสินใจเปิดประตูบานนั้นออก เมื่อพิมพ์ใจเปิดประตูออก เธอพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสวนสาธารณะอีกต่อไป แต่กลับมาอยู่ในตลาดที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงดังจอแจ สิ่งที่ทำให้พิมพ์ใจประหลาดใจที่สุดคือสัตว์ทุกตัวในตลาดสามารถพูดได้ เธอเห็นกระต่ายกำลังต่อรองราคากับแม่ค้าขายแคระนกแก้วกำลังร้องเพลงเชียร์ให้คนซื้อผลไม้ และแมวกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ใต้ร่ม พิมพ์ใจเดินสำรวจตลาดด้วยความตื่นเต้น เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีทุกอย่างดูน่าสนใจไปหมด ทันใดนั้นพิมพ์ใจก็ได้ยินเสียงเรียกสวัสดีจะหนูน้อย เธอหันไปมองตามเสียงและพบกับคุณยายแพะใจดี ที่กำลังนั่งอยู่หน้าแผงขายลูกคุณยายแพะมีแว่นตาสีทอง และสวมผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ หนูชื่ออะไรจ๊ะ มาเดินเล่นในตลาดวิเศษแห่งนี้ได้อย่างไร คุณยายแพะถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพิมพ์ใจตอบด้วยความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณยายหนูชื่อพิมพ์ใจค่ะ หนูแค่เดินเล่นในสวนแล้วเจอกับประตูบานนี้ค่ะ คุณยายแพะยิ้มให้พิมพ์ใจยินดีต้อนรับสู่ตลาดวิเศษจะพิมพ์ใจ ที่นี่เป็นที่ที่สัตว์ทุกตัวพูดได้ และมีสิ่งมหัศจรรย์มากมายรอให้ค้นพบ คุณยายแพะหยิบลูกอมสีรุ้งให้พิมพ์ใจลองชิมดูสิจ๊ะ ลูกอมนี้จะช่วยให้หนูเข้าใจภาษาของสัตว์ทุกตัวได้ พิมพ์ใจรับลูกอมมาด้วยความดีใจ เธอใส่ลูกอมเข้าปาก รสชาติหวานนอมเปรี้ยวทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที ทันทีที่พิมพ์ใจกลืนลูกอมลงไป เธอก็เริ่มได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆ พูดคุยกันอย่างชัดเจน เธอได้ยินกระต่ายต่อรองราคาแคระนกแก้วร้องเพลง และแมวบ่นเรื่องอากาศร้อนพิมพ์ใจรู้สึกตื่นเต้นมาก เธอไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้ยินเสียงสัตว์พูดได้จริงๆ คุณยายแพะหัวเราะเบาๆเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพิมพ์ใจ ได้ยินเสียงเพื่อนใหม่ๆแล้วใช่ไหมพิมพ์ใจพยักด้วยความตื่นเต้น คุณยายคะหนูอยากรู้จักเพื่อนใหม่ในตลาดนี้จังเลยค่ะ พิมพ์ใจพูด คุณยายแพะยิ้มแน่นอนจะพิมพ์ใจตามยายมา ยายจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของยาย คุณยายแพะพาพิมพ์ใจเดินไปตามแผงต่างในตลาด เธอแนะนำให้พิมพ์ใจรู้จักกับกระรอกขายผลไม้ลิงขายเสื้อผ้า และหมีขายน้ำผึ้งสัตว์ทุกตัวต้อนรับพิมพ์ใจอย่างอบอุ่น พวกเขาเล่าเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับตลาดวิเศษให้พิมพ์ใจฟัง ระหว่างที่เดินเล่นอยู่ในตลาด พิมพ์ใจสังเกตเห็นสุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมถนน สุนัขตัวนั้นดูเศร้าสร้อยและเหงาหงอย พิมพ์ใจเดินเข้าไปหาสุนัขตัวนั้น สวัสดีจ้ะ หนูชื่อพิมพ์ใจหนูมาเดินเล่นในตลาดนี้จ้ะแล้วเธอชื่ออะไร สุนัขเงยหน้าขึ้นมองพิมพ์ใจด้วยสายตาเศร้าสร้อย สวัสดีฉันชื่อโชค ฉันหลงทางจากบ้านมา ฉันไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง พิมพ์ใจรู้สึกสงสารโชคมาก เธอตัดสินใจว่าจะช่วยโชคตามหาบ้าน ไม่ต้องห่วงนะโชค ฉันจะช่วยเธอตามหาบ้าน เธอจำอะไรเกี่ยวกับบ้านของเธอได้บ้าง โชคคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฉันจำได้ว่าบ้านของฉันมีต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน และมีรั้วสีขาวพิมพ์ใจยิ้ม เยี่ยมเลยเราจะเริ่มตามหาบ้านของเธอจากต้นไม้ใหญ่และรั้วสีขาวกัน พิมพ์ใจจับมือโชค และเริ่มออกเดินทางตามหาบ้านของโชค พิมพ์ใจและโชคเดินตามหาบ้านของโชคไปทั่วตลาดวิเศษ พวกเขาถามสัตว์ต่างๆ ที่พวกเขาเจอว่าเคยเห็นบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่และรั้วสีขาวบ้างไหม สัตว์บางตัวก็ไม่เคยเห็น แต่สัตว์บางตัวก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ พวกเขาเดินผ่านแผงขายของต่างๆ ที่มีสินค้าแปลกตาเช่น หมวกที่ทำให้บินได้รองเท้าที่ทำให้วิ่งเร็วและแว่นตาที่มองเห็นอนาคต ในที่สุดพวกเขาก็ได้ยินจากกระต่ายตัวหนึ่งว่า มีบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่และรั้วสีขาวอยู่สุดขอบตลาดวิเศษ พิมพ์ใจและโชคดีใจมาก พวกเขาวิ่งไปตามที่กระต่ายบอก จนกระทั่งพบกับบ้านหลังเล็กๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน และมีรั้วสีขาวล้อมรอบโชคเห่าด้วยความดีใจนั่นบ้านของฉันเอง เขาวิ่งเข้าไปในบ้านและพบกับคุณยายที่กำลังรอเขาอยู่ คุณยายของโชคดีใจมากที่ได้เจอโชคอีกครั้ง เธอขอบคุณพิมพ์ใจที่ช่วยพาโชคกลับบ้านคุณยายเชิญพิมพ์ใจเข้าไปในบ้าน และเลี้ยงขนมและน้ำพิมพ์ใจเล่นกับโชคอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะบอกลาคุณยายและโชคเพื่อกลับไปที่สวนสาธารณะ คุณยายให้ของขวัญพิมพ์ใจเป็นสร้อยคอรูปดาว ที่จะช่วยให้เธอเดินทางกลับมาที่ตลาดวิเศษได้ทุกเมื่อที่เธอต้องการ พิมพ์ใจสวมสร้อยคอรูปดาวและเดินกลับไปที่ประตูเดิม เมื่อเธอเปิดประตูออก เธอก็กลับมาอยู่ที่สวนสาธารณะเหมือนเดิม เธอรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่สร้อยคอรูปดาวที่คอของเธอเป็นเครื่องยืนยันว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง พิมพ์ใจยิ้มและตัดสินใจว่าจะกลับไปที่ตลาดวิเศษอีกครั้งในเร็วๆนี้ เพื่อพบกับเพื่อนใหม่ๆ และผจญภัยในโลกแห่งเวทมนต์พิมพ์ใจกลับบ้านด้วยความสุข เธอเล่าเรื่องราวการผจญภัยในตลาดวิเศษให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แต่คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเธอแค่ฝันไปพิมพ์ใจไม่เสียใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอเจอเป็นเรื่องจริง และเธอจะเก็บความลับนี้ไว้กับตัวเอง เธอรู้ว่าเมื่อใดที่เธออยากจะกลับไปที่ตลาดวิเศษสร้อยคอรูปดาวจะนำทางเธอไปสู่โลกแห่งธมนต์และมิตรภาพ คืนนั้นพิมพ์ใจนอนหลับฝันดี เธอฝันถึงตลาดวิเศษเพื่อนใหม่ๆ และการผจญภัยที่รอเธออยู่ เธอรู้ว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายรอให้เธอค้นพบ และเธอพร้อมที่จะออกเดินทางไปสำรวจโลกกว้างด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความรัก พิมพ์ใจหลับตาลงและยิ้มให้กับความฝันที่สวยงาม